Made in Thailand ยกระดับกระชับสยาม
สนับสนุนโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
Made in Thailand ยกระดับกระชับสยาม เกิดอะไรขึ้น ชาวเมืองลับแลนับพัน แห่ภาพและพระบรมศพพระพุทธเจ้าไปทั่วเมือง ผู้ว่าลำพูนพาเที่ยว กราบพระธาตุหริภุญชัย ไหว้ขอพรสถูปช้าง ม้าไก่ สัตว์คู่บารมีของพระนางจามเทวี อายุกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปี สุดเจ๋ง ร้านอาหารตำนานป่า เนรมิตป่าและสวนน้ำขนาดยักษ์มาไว้ในร้าน กินเสร็จลงเล่นน้ำได้เลย
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Made in Thailand ยกระดับกระชับสยามกับผมออฟชัยนนท์นะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมของดีของเด็ด เรื่องราวแปลกๆ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมชมแล้วนะครับจะรู้สึกยกระดับความรักประเทศไทยมากยิ่งขึ้นครับ วันนี้นะครับผมยังคงอยู่ที่วัดโพและข้างหลังผมนี่ครับฤาษีดัดตนครับ ที่นี่นะครับเรียกว่าเป็นตำรานวดแผนโบราณแห่งแรกที่เป็นท่าฤาษีดัดตนก็ว่าได้มีทั้งหมดเนี่ยแปดสิบ ท่าครับคุณผู้ชม นอกจากนี้นะครับที่นี่ยังเป็นแหล่งรวมสรรพศาสตร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ การบ้านการเมือง เวชศาสตร์ มากมายครับทำให้วัดโพเนี่ยนะครับได้ชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยครับ เรื่องราวความน่าสนใจของโรงเรียนสอนนวดไทยแผนโบราณ และมีบริการนวด ซึ่งตั้งอยู่ในวัดโพยังไม่หมดเพียงแค่นี้ครับ แต่ก่อนจะไปชมกันต่อ ผมมีหนึ่งเรื่องแปลกเกี่ยวกับประเพณีที่หาชมยาก นั่นก็คือประเพณีอัฐมีบูชา แค่ชื่อก็แปลกแล้วครับ จะเป็นประเพณีเกี่ยวกับอะไร เราไปติดตามชมกันเลยครับ
อัฐมีบูชาครับหลายๆคนนี่คงจะเคยได้ยินคำนี้ แต่ก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันคืออะไรครับนี่ ซึ่งจริงๆแล้วก็คืองานประเพณีถวายเพลิงพระบรมศพขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ที่น้อยคนนะครับที่จะเคยได้เห็นหรือรู้จักครับ ซึ่งครั้งก่อนนี่รายการ Made in Thailand ได้เคยนำเสนอจากการจัดงานจำลองเหตุการณ์ถวายเพลิงพระบรมศพของพระพุทธเจ้าที่จัดขึ้นที่วัดด่านเขตยานนาวากรุงเทพไปแล้วนะครับแต่วันนี้ครับเรายังมีอีกหนึ่งที่ครับที่ได้จัดงานนี้ขึ้นมาซึ่งอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับนี่นับว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ยิ่งใหญ่อลังการดูแปลกหูแปลกตาที่สำคัญชาวบ้านนี่เขาได้ทำสืบทอดต่อกันมากว่าห้าสิบปีแล้วล่ะครับ งานประเพณีอัฐมีบูชาครับจัดขึ้นที่วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งครับอยู่ที่ตำบลทุ่งยั้งอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ครับซึ่งเขาจะมีงานมหรสพนะครับแหมการละเล่นการแสดงมากมายตลอดงานเป็นเวลาเก้าวันเก้าคืนเรียกได้ว่าเป็นงานใหญ่ประจำปีของจังหวัดเลยทีเดียวครับ
ขณะนี้ท่านอยู่ที่วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งสถานที่จัดงานอัฐมีบูชารำลึกประจำปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ สำหรับความเป็นมาของงานอัฐมีบูชาที่วัดพระบรมธาตุทุ่งยางนั้นเป็นเรื่องของพุทธศาสนิกชนที่ปฏิบัติกันมาต่อเนื่องยาวนานปีนี้นับเป็นปีที่ห้าสิบห้าแล้วนะครับความจำเป็นหรือเหตุผลที่ชาวตำบลทุ่งยางได้จัดงานนี้ขึ้นมาก็อาจจะเป็นเพราะว่าในสมัยหนึ่งที่ตำบลทุ่งยางเนี่ยเป็นเมืองที่มีการกล่าวขานกันในทางลบครับโดยเฉพาะเรื่องนักเลงเรื่องของขโมยขโจรต่างๆผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นก็จึงได้ ปรารถนาที่จะให้เมืองเมืองนี้เป็นเมืองแห่งพุทธศาสนาครับโดยนำพุทธประวัติปรินิพพานสูตรนะครับมาเป็นบทที่จะบรรยายให้เห็นว่าเมื่อก่อนที่พระพุทธองค์จะปรินิพพานนั้นนะครับมีความเป็นมาเช่นไรและหลังปรินิพพานแล้วที่เมืองกุสินารานครเนี่ยเขามีการจัดงานประเพณีการถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าครับหรือการเผาพระพุทธเจ้านั่นเองสำหรับปีนี้มีงานสำคัญสำคัญก็คือวันแรกชาวทุ่งยางได้รับพระราชทานน้ำสงพระธาตุพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและในวันสุดท้ายก็จะมีกิจกรรมสำคัญกิจกรรมหนึ่งก็คือการห่มผ้าพระบรมธาตุซึ่งเป็นผ้าห่มพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเทศบาลตำบลพระเสด็จนั้นได้อัญเชิญพระห่มพระบรมธาตุในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก่อนที่จะมีพิธีอัฐมีบูชาลำลึกด้วย
งานอัฐมีบูชาในปีนี้ครับจัดขึ้นในวันที่ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับโดยทุกๆวันนี้ก็จะมีทั้งพิธีทางศาสนาและก็การแสดงต่างๆมากมายทั้งพิธีเวียนเทียนพิธีสรงน้ำพระพระบรมธาตุพระราชทานนะครับและในวันสุดท้ายครับซึ่งเป็นวันอัฐมีบูชาก็จะมีพิธีแห่ผ้าห่มพระบรมธาตุพระราชทานและก็การถวายสลากพัดนะครับ และที่สำคัญครับที่ไฮไลท์ในงานนี้จริงๆครับก็คือการแสดงแสงสีเสียงอันตการตาเลยทีเดียวครับแหม่เรียกว่าจำลองเหตุการณ์พิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระพุทธเจ้าเมื่อครั้ง สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อนอ้าวอย่างนี้เราไปดูกันดีกว่าครับว่าการถวายเพลิงพระศพจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับ
ครั้งถวายเครื่องสักการะเสร็จสิ้นแล้วจึงโปรดให้มละปาโมกข์ทั้งสี่องค์นำพระเพลิงเข้าไปยังจิตกาธานทั้งสี่ทิศ และเมื่อจุดเพลิงที่จิตกาธานเพลิงก็หาได้ติดขึ้นไม่แม้จะได้พยายามอยู่หลายครั้งหลายคราก็ตาม
กาลนั้น พระมหากัสสปะเถระเห็นอาชีวกถือดอกมณฑารพเดินมา ก็ทราบในทันทีว่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จสู่ปรินิพพานแล้ว
ภิกษุทั้งหลายก็แสดงอาการโศกเศร้าอาลัย
พระมหากัสสปะเถระ กระทำอัญชลีนมัสการทำทักษิณาวัตรรอบจิตกาธาน และถวายบังคมพระยุคลบาทด้วยเศียรของตนทันใดนั้นก็เกิดเหตุอัศจรรย์พระบาทของพระองค์ก็ทะลุจากหีบแก้ว และแล้วจิตกาธานแห่งก็รุ่งโรจน์โชติช่วงขึ้นเอง ดังดวงทิพย์ที่เกิดขึ้นด้วยเทวาฤทธานุภาพ
เทศกาลส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันวิสาขบูชาโลกนะครับ เรามีพิธีอัฐมีบูชา ซึ่งเป็นพิธีเหมือนกับพระราชทานเพลิงพระศพจำลอง เชิญชวนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับ ได้มาร่วมงานกันนะครับ เรามีการจัดแสดงแสงสีเสียงนะครับ ก็จะมีความแปลกใหม่ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องมาชมนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของงานอัฐมีบูชาครับที่ชาวอุตรดิตถ์ครับภูมิใจและตั้งใจสืบทอดอนุรักษ์ไว้ให้คนไทยทั้งประเทศได้รู้จักได้เห็นถึงความสำคัญและเข้าใจในสัจธรรมชีวิตที่เมื่อมีเกิดก็ต้องมีแก่มีเจ็บมีตายนะครับถึงแม้แต่จะเป็นพระพุทธเจ้าเองท่านก็ต้องยังปรินิพพานนะครับนั่นก็หมายความว่าไม่มีใครครับได้อยู่ค้ำฟ้าครับหรือเอาชนะอะไรไปได้เลยครับนอกจากความดีนะครับที่จะทำให้หลายคนจดจำครับและสำหรับงานประเพณีดีๆแบบนี้นะครับแหมคุณผู้ชมท่านใดที่พลาดโอกาสมาเที่ยวงานในปีนี้ครับปีหน้าครับมาได้ครับเขาจัดขึ้นในช่วงวันวิสาขบูชาพี่น้องชาวลับแลนี่เขายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ดังดวงทิพย์ที่เกิดขึ้นด้วยเทวาฤทธา
ช่วงหน้าห้ามพลาดผู้ว่าลำพูนพาเที่ยวกราบพระธาตุหริภุญชัยไหว้ขอพรสถูปช้างม้าไก่สัตว์คู่บารมีของพระนางจามเทวีอายุกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปี
ยาสีฟันซอลเกลือซอลมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์กลิ่นปากมากแค่ไหนก็เอาอยู่ ซอลเค็มแต่ดี
ซี ที เอส แซด พรีเมียร์ลีก พลัส เอช ดี แพ็คเกจ
ครับอาจารย์ครับ
ตึงมากครับ
ตึงมากครับอาจารย์ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับกลับเข้าสู่รายการ Made in Thailand ยกระดับกระชับสยามนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนนวดแผนโบราณวัดพระเชตุพนกับอาจารย์ระวีรักแก้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับออฟครับ
โอ้โหเมื่อสักครู่นี้สบายมากเลยครับผมขอสอบถามอาจารย์นิดนึงนะครับว่าที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดของฤาษีดัดตนใช่ไหมครับ
ได้เลยครับ ถูกต้องครับ
มีทั้งหมดกี่ท่าครับอาจารย์
ทั้งหมดเนี่ยมี แปดสิบท่า แปดสิบตน
แปดสิบท่าแปดสิบตนนะฮะถ้างั้น
ใช่
มีท่าไหนที่เป็นท่าทีเด็ดแล้วคุณผู้ชมทางบ้านสามารถทำตามได้ไหมฮะอาจารย์
ผมชอบด้วยไอ้ท่านี้
อาจารย์ชอบด้วยเหรอฮะ
ทำทุกวัน
ทำทุกวันช่วยอะไรครับท่านี้
โอ้โห ทั้งการขับถ่าย
การขับถ่าย
อ่า เขาเรียกว่าท่ายืนยงดำรงกาย
พูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยผมอยากจะลองทำแล้วอาจารย์ขออนุญาตยืนเลยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ยืนยงดำรงกาย
อ่าอันไม่ใช่ท่านี้นะอ่า
เอาไม่ใช่อย่างนี้นะฮะ
ไม่ใช่อีกท่าหนึ่ง
แล้วยังไงครับอาจารย์
มันเหมือนท่ายืนแบบยักษ์วัดโพ
ยักษ์ก็ต้องอย่างนี้ป่ะฮะ
ถูกต้องเลยอย่างเงี้ย
เหมือนเล่นโขนอย่างนี้
เหมือนเล่นโขนแต่นี่หันหน้ามางี้หันหน้าเออเราพนมมืออย่างนี้สิ
ครับ
แต่คราวนี้ปลายเท้านี่เราเอาออกนะ
เอาออกชัดโอ้โห
เออ เออยืดตัวยืดตัวไม่งอเอออย่างนี้แล้วกำหนดไว้
ยืดตัวเลยฮะ ครับ
อ่า มันมีสองจังหวะ
มีสองจังหวะคือ
ขั้นแรกก็คือย่อลงก่อน
ครับ
ย่อลงค้างเอาไว้ นับ
ครับผมผู้ชมทำตามได้เลยนะฮะท่านี้
หนึ่ง อ่ะ
กี่วิฮะ
เอาสักห้าเลยกันห้าสี่สามสองหนึ่งเอาคืน
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไงเข่าไม่ดีสู้คนแก่ไม่ได้
ใช่ฮะ สรุปแล้วโดยรวมทั้งหมดท่านี้ช่วยอะไรบ้างครับอาจารย์
อ้าวช่วยให้อายุยืนขึ้น
ครับอายุยืนขึ้น
การหมุนเวียนของเลือดก็ดีขึ้น
การหมุนเวียนเลือดดีขึ้น
อวัยวะเช่นหูรูด
อ่าฮะ
แข็งแรงขึ้นไม่เสื่อม
แข็งแรงขึ้นนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในแปดสิบท่านะครับของฤาษีดัดตนยังขนาดนี้ถ้าทำครบแปดสิบท่าผมว่าโอ้โหสุขภาพร่างกายนี่แข็งแรงเลยนะครับอาจารย์
ถูกต้องครับ
แต่ว่าในช่วงนี้ครับช่วงผู้ว่าพาเที่ยวนะครับเราจะพาผู้ชมนะครับไปที่จังหวัดลำพูนครับแต่ว่าน่าเสียดายนิดนึงครับตรงที่ว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนคือท่านสุวรรณกล่าวสุนทรเนี่ยติดภารกิจเร่งด่วนครับเลยมอบหมายให้ท่านรองอานัทวิทยานุกูลครับมาทำหน้าที่นี้แทนนะครับซึ่งที่ลำพูนครับมีกู่ช้างกู่ม้านะครับเขาเรียกว่าเอาไว้บรรจุซากของพระยาช้างและม้าทรงครับอาจารย์รู้จักไหมฮะ
อืม ชื่อแปลกนะเพิ่งเคยได้ยินครับ
ชื่อแปลกไหมฮะอาจารย์
สงสัยอยากจะไปดูแล้วเนี่ย
อยากจะไปดูไหมฮะ
ใช่เลย
งั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับในช่วงผู้ว่าพาเที่ยวที่จังหวัดลำพูนครับ
ครับ
ผู้ว่าพาเที่ยว พระธาตุเด่นพระรอดขลังลำไยดังกระเทียมดีประเพณีงามจามเทวีศรีหริพุนชัย นี่แหละครับคำขวัญประจำจังหวัดลำพูนนะครับคุณผู้ชมครับนี่จังหวัดที่มีความเป็นมายาวนานกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีครับโอ้โห มาถึงลำพูนทั้งทีเราก็ต้องมากราบไหว้อนุสาวรีย์พระนางจามเทวีครับที่เคารพของพี่น้องชาวลำพูนกันก่อนนะครับนี่ครับแล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีครับที่เราจะได้มาเยือนเมืองที่มีมนต์เสน่ห์น่าหลงไหลซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ให้เกียรติต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีครับแม่แต่น่าเสียดายครับท่านผู้ว่าติดภารกิจทางราชการไม่สามารถมาพาคุณผู้ชมมาเที่ยวลำพูนได้ครับท่านเลยมอบหมายนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านอานัทวิทยางนุกูลนะครับมาแนะนำสถานที่ดีๆที่เด็ดๆในจังหวัดลำพูนแทนครับนี่ตอนนี้ท่านรอเราอยู่แล้วครับอ่ะไปพบกับท่านเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับผมนายอานัทวิทยานุกูลรองผู้ว่าการจังหวัดลำพูน วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้มอบหมายให้ผมมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดลำพูนมาลำพูนครั้งแรกแล้วผมอยากจะแนะนำให้ท่านมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับที่นี่ครับที่วัดพระธาตุหริภุญชัยครับ
อย่างที่ท่านรองผู้ว่าแนะนำครับมาลำพูนนี่ต้องมากราบพระธาตุหริภุญชัยกันก่อนครับซึ่งสร้างขึ้นมานานหลายร้อยปีแล้วครับภายในนี่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่มีพระธาตุกระหม่อมพระธาตุกระดูกอกพระธาตุกระดูกนิ้วมือพระธาตุย่อยๆของพระพุทธเจ้านี่อีกเต็มหนึ่งบาทเลยครับโอ้โห ซึ่งตามความเชื่อของชาวล้านนานี่ก็เชื่อกันว่าพระธาตุหริภุญชัยนั้นเป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีระกาหรือปีไก่นั่นเองครับคนที่เกิดปีไก่นี่ครับควรจะมากราบไหว้เพื่อความเป็นมงคลกับชีวิตนะครับ เสร็จจากการกราบไหว้พระธาตุหริภุญชัยแล้วนะครับนี่ครับที่ลำพูนยังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายอย่างเช่นที่นี่ครับวัดพระยืนครับ
ทีนี้เราจะมาพูดถึงวัดพระยืนที่มีโอกาสต้อนรับยุคล้านนาพญากือนาเนี่ย ที่ได้ครองเมืองเชียงใหม่ต่อจากพญามังรายได้กราบอาราธนานิมนต์พระสุมณเถระมาจากวัดบางขลัง อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย ได้มาจำพรรษาที่วัดพระยืนนี่สองพรรษาแล้วก็ได้มาทำศิลาจารึกไว้เป็นภาษาฝักขามศิลาจารึกในเรื่องนี้ก็คือพูดถึงการดำรงอยู่ของพระพุทธศาสนาแล้วก็ได้กราบอาราธนาพระสุมณเถระมาอยู่วัดพระยืนหลังจากที่มาพัฒนาวัดพระยืนหรือว่าวัดพุทธมหาสถานไว้เป็นเบื้องต้นแล้วนี่ก็มีการสร้างพระประธานไว้ในอุโบสถ
หลังจากไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับผมอยากจะแนะนำสถานที่อีกแห่งหนึ่งนะครับเรียกว่ากู่ช้างกู่ม้า สถานที่นี้สำคัญยังไงเชิญติดตามครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็มียินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่ได้มาโบราณสถานกู่ช้างวันนี้นะฮะซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ กับคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำพูน นะครับซึ่งเป็นโบราณสถานอายุ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีซึ่งเป็นช้างศึกของพระนางเจ้าจามเทวีนะฮะเป็นช้างที่มีอิทธิฤทธิ์ปัจจุบันนี้ก็เป็นสถูปที่ฝังของฝังศพของท่านอยู่ที่ด้านหลังนี้นะฮะอิทธิฤทธิ์ของท่านคืองาเนี่ยถ้าฝังไปด้านไหนก็จะที่นั่นจะแล้งนะฮะก็เลยมีมติว่าต้องฝังขึ้นข้างบนปัจจุบันนี้เป็นที่พึ่งทางใจของทุกคนที่ได้มาบนบานศาลกล่าวมาขอพรท่านใครมีเรื่องเดือดร้อนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะจะไปเรียนหนังสือค้าขายทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จตลอด
ที่แท้กู่ช้างกู่ม้านี่ก็คือสุสานที่ฝังซากช้างศึกและก็ม้าศึกที่เคยรับใช้แผ่นดินหริภุญชัยนะครับนี่ครับที่เคยช่วยรบปกป้องประเทศจากข้าศึกครับซึ่งในทุกๆปีก็จะมีการจัดพิธียิ่งใหญ่ครับเป็นการบวงสรวงสักการะและก็รดน้ำดำหัวกู่ช้างกู่ม้าที่เสมือนเป็นญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือเลยทีเดียวล่ะครับ
นอกจากกู่ช้างแล้วเนี่ยแล้วมีกู่อื่นด้วยครับ
ครับแล้วก็มีไก่ครับกูไก่ก็ยังไปอย่างนี้ประมาณสักสามร้อยเมตรนะครับอยู่ที่วัดไก่แก้วกูไก่ซึ่งเป็นไก่คู่บารมีของพระนางเจ้าจามเทวีนะฮะเป็นสัตว์ที่มีอิทธิฤทธิ์ที่ว่าเป็นไก่ขาวนะฮะเห็นตามที่เขาเล่าขานว่า ขันเนี่ยถึงจากเมืองหริภุญชัยนี่ถึงเมืองละโวได้ยินถึงเมืองละโวนะครับ
คือขันขันที่ลำพูน
ครับขันที่
คนลพบุรีก็ยังได้ยินอยู่
ใช่ใช่หลังจากที่ได้เสียแล้วนะฮะก็มาฝังเป็นสถูปใกล้ๆกันเป็นซึ่งเป็นการเน้นเขาเรียกกตัญญูนะฮะรู้คุณซึ่งเจ้าแม่ท่านได้สร้างอนุสาวรีย์ไว้ให้นะครับ
ช่วงหน้าห้ามพลาดสุดเจ๋งร้านอาหารตำนานป่าเนรมิตป่าและสวนน้ำขนาดยักษ์มาไว้ในร้านกินเสร็จลงเล่นน้ำได้เลย
สนับสนุนโดย ร้านอาหารเดอะเด็ค บาย เดอะริเวอร์
Made in Thailand วันนี้นะครับมีรางวัลมาแจกสำหรับบัตรรับประทานอาหารจากร้าน The Deck by the River นะครับชมวิววัดอรุณริมแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมหลากหลายเมนูความอร่อยมูลค่า หนึ่งพัน บาทรางวัลละหนึ่งใบครับคำถามวันนี้ถามว่าอัฐมีบูชาคือประเพณีเกี่ยวกับอะไร สำหรับผู้ที่โชคดีตอบถูกท่านแรกครับจะได้รับบัตรรับประทานอาหารจากร้าน The Deck by the River หนึ่งใบมูลค่า หนึ่งพัน บาทรับหนึ่งสายเท่านั้นนะครับโทรก่อนได้ก่อนนะครับขอขอบคุณร้านอาหาร The Deck by the River
คุณผู้ชมครับ กลับเข้าสู่ Made in Thailand ยกระดับกระชับสยามนะครับ เรายังคงอยู่กันที่โรงเรียนสอนนวดแผนโบราณวัดพระเชตุพนกับอาจารย์ระวีนะครับ
ครับ
อาจารย์ครับ
ครับผม
สอบถามนิดนึงเลยครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยดูอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเวลาเรานั่งทำงานในออฟฟิศเนี่ยมันปวดเมื่อยไปหมด ตอนนี้เขามีโรคยอดฮิตครับอาจารย์
ครับ อะไรครับ
คือออฟฟิศซินโดรม
โอ้
นั่งแล้วมันเมื่อยหลังไหล่มันแบบไม่ขยับเขยื้อนมันนั่งทำงานหน้าจอคอมเป็นเวลานาน
อื ม
เรามีวิธีบริหารยังไงไหมฮะ
มี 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 เราจะให้เขาทำเองหรือว่าเราจะทำให้เขาก็ได้ สมมติว่าถ้า
ทำเองก็ได้เหรอฮะ
ทำเองก็ได้
ทำเองนี่ยังไงครับเผื่อคุณผู้ชมสามารถทำตามได้
เป็นการยืดกล้ามเนื้อ
ยืดกล้ามเนื้อ
มันเป็นเบสิกของการนวดง่ายๆ
ครับผม
อ่ะอย่างเช่นมันเป็นบ่าเนี่ย
ครับ
สมมติข้างนี้นะครับเอาออฟเอามือข้างนี้มา
ครับผม มือข้างนี้ฮะ
ทำแบบผมนะ
ครับ
เอาตะกุยบ่าเนี่ย
ตะกุยนะฮะ คือเอา
เออ ไม่ไม่ถึงว่าเอากดลงไป
กดลงไป เอานิ้วเราเองกดลงไปครับคุณผู้ชม
ใช่ เออ กดไล่ไป
กดไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ
เออไล่ไปถึงคอเลย
ครับผม
จะรู้สึกว่าเออมันช่วยได้ระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับอันนี้จะช่วยให้อาการคลายตึงของกล้ามเนื้อบ่าคอเนี่ยมันเบาลง
ครับ อ๋อ
อ่า ถ้าเผื่อมือเนี่ยไม่ไหวมือก็เจ็บยืดคอ
ครับ ยังไงครับยืดคอ
เอ็นอย่างนี้
เอ็นเองเลยนะฮะ
รู้สึกไหมตึงไหม
ตึงมากครับตอนนี้
อ่าเอ็น
และนี่นะครับก็เป็นเรียกว่าท่าง่ายๆ
ครับ
ในการช่วยเหลือตัวเองผ่อนคลายจากออฟฟิศซินโดรมนะครับอาจารย์
ถูกต้อง
อาจารย์วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับยินดีครับ
เชื่อว่าตอนนี้หลายคนดูไปก็คงทำท่าทางการนวดตามไปด้วยแน่ๆ จริงๆแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายท่า และแต่ละท่าก็มีข้อดีมากมายเลยครับ แต่ตอนนี้เราพักเรื่องการนวดไว้แป๊บหนึ่ง ไปดูเรื่องกินกันบ้างดีกว่าครับ อยู่ที่จังหวัดระยองครับ ร้านนี้ไม่น่าเชื่อครับว่าเขาจะเนรมิตสวนป่าขนาดใหญ่ พร้อมสวนน้ำขนาดยักษ์มาไว้ในร้านได้ จะแปลกแหวกแนวแค่ไหน ไปติดตามชมกันเลยครับ กับร้านอาหารตำนานป่าจังหวัดระยองครับ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่ามีด้วยเหรอครับร้านอาหารที่ตกแต่งเหมือนอยู่ในป่านะครับ <laughs> หรือว่าร้านไปตั้งอยู่ในป่ากันแน่อ้าวแถมยังมีสวนน้ำอีกต่างหากและเมื่อทีมงาน Made in Thailand เดินทางมาที่ร้านอาหารตำนานป่าอยู่ที่บ้านเพนะครับอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับเราก็ได้เห็นบรรยากาศนะครับเหมือนยกป่ามาไว้ในร้านอาหารยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
แนวคิดของตำนานป่าเนี่ยก็คือเราจะสร้างสร้างงานชิ้นหนึ่งขึ้นมาก็คือสร้างป่าหรือธรรมชาติเนี่ยเพื่อให้คนเข้าถึงได้ ร้านอาหารคือง่ายที่สุดละ เราก็เลย set up ใน concept นี้ขึ้นมาก็คือเป็นตำนานป่า แล้วก็สร้างเพื่อให้เป็นร้านอาหารแล้วมีคนเข้ามาเยี่ยมชม เป็นป่าในระบบนิเวศ อะไรที่ไม่เกี่ยวกับป่าเราจะไม่เอาเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของเราเลย ฉะนั้นต้นไม้ตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงสูงเนี่ยก็จะเป็น concept ของป่าทั้งสิ้น มีเฟิร์น มีต้นไม้ที่ขึ้นในป่า หลากหลายชนิดด้วยกัน บางทีเขาก็เกิดขึ้นเอง บางทีก็มีนกเอามาปลูกให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ความร่มรื่นของร้านตำนานป่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับซึ่งก็จะสังเกตได้ว่ารอบๆบริเวณร้านแห่งนี้ครับมีน้ำตกเต็มไปหมดเลยครับมองไปทางไหนก็จะมีแต่น้ำตกซึ่งก็มีปลานี่แหวกว่ายนับร้อยร้อยตัวและที่สำคัญครับมีน้ำตกเพื่อพ่อหลวงของเราด้วยล่ะครับ
เป็นแนวคิดที่เราสร้างเพื่อขวัญและกำลังใจที่เราจะสร้างงานสักชิ้นหนึ่งเพื่อถวายให้กับในหลวงของเราเนี่ยค่ะ คือน้ำตกเก้าชั้นเจ็ดสิบสองสาย จริงๆแล้วจะมีต้นไม้อีกหกต้น ซึ่งเป็นครบหกรอบพอดีของของอายุของท่านน่ะนะคะ แต่ว่าต้นไม้ที่เราเอามาเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้เพราะมันสูงและใหญ่มาก จะเหลือกันไม่กี่ต้น ฉะนั้น ในชื่อคอนเซปต์ของเราก็คือน้ำตกเก้าชั้นเจ็ดสิบสองสาย
ด้วยความอร่อยในรสชาติของอาหารชนิดต่างๆนะครับที่มีทั้งไทยจีนฝรั่งนะครับเรียกได้ว่ามีเป็นร้อยๆเมนูเลยก็ว่าได้ครับจึงทำให้ชื่อเสียงของร้านอาหารตำนานป่าเป็นที่รู้จักถึงต่างประเทศครับซึ่งเมนูชูโรงของร้านมีอะไรกันบ้างล่ะครับ
เวลาที่คนมาที่นี่นะคะ เขาจะสั่งปลากระพงทอดราดน้ำปลาค่ะ นกกระจอกเทศผัดพริกไทยดำ ผักกูดไฟแดง ของเราเป็นร้านแรกที่เอาผักกูดมานำเสนอเป็นเมนูผัดไฟแดงให้รู้จักกันทั่วไปค่ะ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งของร้านอาหารตำนานป่าที่ไม่เหมือนใครเลย และเป็นหนึ่งเดียว นั่นก็คือการสร้างสวนน้ำขนาดใหญ่ ในบริเวณร้านอาหารร้านอาหารแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูความน่าทึ่งกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
โอ้โหดูดิครับเห็นแล้วครับถึงกับต้องขยี้ตากันเลยทีเดียวครับไม่อยากจะเชื่อครับใครล่ะจะเชื่อครับว่านี่คือสวนน้ำจริงๆครับแถมใหญ่อลังการเหมือนกับสวนน้ำในห้างยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวครับ <laughs> แต่ทำไมร้านอาหารอยู่ดีๆถึงเปิดเป็นสวนน้ำกันล่ะครับพี่ครับ
นอกจากร้านอาหารแล้วเนี่ยลูกค้าต้องการที่พัก เพราะว่า แค่ร้านอาหารลูกค้าบอกว่ามันไม่ใช่อ่ะเพราะคุณสร้างมันเหมือนสร้างที่พัก เราก็เลยต้องสร้างรีสอร์ทแต่กว่าจะสร้างได้ก็สิบปี รีสอร์ทสมบูรณ์ปุ๊บก็ต้องเริ่มมีสระว่ายน้ำตามคอนเซปต์ทั่วไป
พี่นกแกบอกว่าครับสวนน้ำที่ร้านอาหารตำนานป่านี่ครับเขาจะสร้างให้ฉีกแล้วก็แหวกแนวครับจากสวนน้ำทั่วไปเรียกได้ว่าทำให้เป็นโลโก้ของสวนน้ำตำนานป่ากันไปเลยครับ <laughs> แหมแค่เห็นสวนน้ำในร้านอาหารนี่ก็ว่าทึ่งแล้วครับว่าแต่สวนน้ำที่นี่มันจะแตกต่างยังไงกับสวนน้ำที่อื่นๆล่ะครับ
ทีนี้สระว่ายน้ำในในความคิดของตำนานป่าแล้วเนี่ย คงจะต้องมีอะไรมากกว่าสระสี่เหลี่ยมธรรมดา เราก็เลยคิดสร้างเป็นต้นไม้ต้นซุงขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นสไลเดอร์ออกมาจากต้นไม้ เพื่อให้เป็นล้อไปกับคอนเซปต์ที่เรามีอยู่ มันก็เลยได้สวนน้ำที่มันอลังการแล้วก็น่าทึ่งอะค่ะ
ส่วนเรื่องราคาค่าเล่นน้ำนะครับภายในสวนอาหารแห่งนี้นี่ครับก็ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับซึ่งหากใครมากินข้าวเสร็จแล้วอยากจะลงเล่นน้ำก็สามารถเล่นได้นะครับในราคาเพียงคนละสองร้อยบาทเท่านั้นเองครับส่วนเด็กๆคนไหนสูงไม่เกินเคาน์เตอร์ครับอบอกฟรีไปเลยครับเล่นได้สบายใจครับส่วนใครที่จะมาใช้บริการห้องพักก็เล่นน้ำได้ฟรีครับนี่ครับแหมเรียกว่าเล่นกันให้ชุ่มปอดไปเลยทีเดียวครับ และพิเศษสำหรับแฟนรายการ Made in Thailand วันนี้นะครับเรามีของฟรีมาแจกอีกแล้วครับเพียงร่วมสนุกตอบคำถามว่าร้านที่มีทั้งร้านอาหารและสวนน้ำอยู่ในที่เดียวกันนั้นมีชื่อว่าอะไรครับตอบถูกสายแรกครับรับบัตรห้องพักสุดหรูนะครับสองวันหนึ่งคืนนะครับส่วนสายที่สองรับบัตรรับประทานอาหารภายในร้านมูลค่า หนึ่งพัน บาทไปกินกันให้อิ่มพุงกางไปเลยล่ะครับ
อื้อฮือเป็นไงครับสุดยอดไหมวันนี้
ดีครับอาจารย์
อืมเดี๋ยวเราไปเที่ยวไกลนะ
โอ้
อื
ยขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ม
นี่นะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ Made in Thailand ยกระดับกระชับสยามนะครับที่โรงเรียนนวดแผนโบราณวัดโพหรือว่าวัดพระเชตุพนนะครับ
ครับ
ดีมากๆเลยนะครับอาจารย์วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ระวีอีกครั้งหนึ่งมากๆครับผม
ยินดีครับ
ใครที่สนใจนะครับแล้วก็ติดตามชมรายการเราอยู่เนี่ยก็สามารถนำเอาท่าพวกนี้ไปปฏิบัติได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะมีของดีของเด็ดเรื่องแปลกอะไร เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยมาให้ชมต้องรอติดตามใน Made in Thailand ยกระดับกระชับสยามวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ขอต่อเลยฮะไม่ไหวแล้วเมื่อยมาก
เอาเลยจัดเต็มมารออยู่
พรุ่งนี้ห้ามพลาดก๋วยเตี๋ยวหม้อยักษ์ขนาดหกคนโอบหม้อเดียวทำเลี้ยงคนได้กว่า หกพัน ชาม